สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
ม้าเทียมสู้ม้าโยงขวา จัดไป
วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับช่างยันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เล่นเป็นเกม 10 นาทีนะครับ จับคู่มาเจอกับคุณอโศกนะครับ ก็วันนี้ช่างยันจะเปลี่ยนสไตล์นะฮะในการเล่นนะครับ วันนี้เป็นสีขาวก็ ลองเล่นเป็นม้าเทียมดูนะครับ เพราะว่าดูรูปร่างรูปทรงของคู่ต่อสู้แล้วนี่ โอ้โห มายงขวาเรือนนกกระจิบมาใช่หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห มาแบบนี้ก็ต้องหลบกันไว้ก่อนเขาแทงขึ้นมาก็กินตัดเข้าไปแล้วก็ ดันเบี้ยค้ำเข้าไว้ เรือนกกระจิบมานะฮะช่างยันก็ต้องกันไว้ก่อนนะฮะแต้มนี้เรา คืน ขุนมาเรียบร้อยแล้ว ตรงกลางก็เห็นมันมีช่องโหว่อยู่นะฮะก็เอาเรือมากด แล้วก็เอาม้าขยายออกไปเตรียมโจมตีขุนคู่ต่อสู้นะครับ จังหวะนี้เขาปูเป็น ปีกอินทรีเข้ามาเรารู้นะเรารู้ว่าหมายงขวาเป็นแบบไหน จังหวะนี้เขาดันโคนขึ้นมาแล้วก็ปูเบี้ยสามเบี้ยเข้าไปเขาแทงสูงเข้ามาอีก ฝังสูงเข้ามาเลย ฝังสูงเข้ามาดูแล้วไม่สนใจเราจะเข้าไปตีขุนเขา ขุนเขาอยู่ตรงนี้นะฮะมีเหลือสองม้าสอง จะไปยังไงได้โอ้โห คู่ต่อสู้ขายเบี้ยเข้ามาแล้วนะครับจะโจมตีเราเหมือนกัน จังหวะนี้ดูแล้ว เราก็ต้องกินนะครับแต่ว่าจะกินตัวไหนก่อน ว่าแล้วก็กินเบี้ยตัวนี้ก่อนแล้วกันกวบเข้าไปเขากินหงายเข้ามาก็เอาโคนกินยัดขึ้นไปเขาดันโคนเข้ามาอีกแล้ว ระเบิดหน้าบ้านเราก่อนแน่ แต้มตรงนี้เราก็จะหาวิธีการระเบิดหน้าบ้านเขาเหมือนกัน แต่ยังไม่รู้ว่าจะจี้ตรงไหนถูกเอาเรือมากดขุนไว้ก่อนเขาก็กดขุนเราเหมือนกันเขามีอยู่3ปากเอ้าเพิ่มเป็น4ปากเข้ามาจังหวะนี้ลอยเบี้ยเข้ามาก็กินกวกเข้าไปก่อนแน่ มีโคนขาดมีโคนขาดโอ้โหต้องมานั่งรับแล้วนะครับนะตอนนี้นะ มาอยู่ไม่ได้นะต้องเปิดมาช่วยโคนเอาเรือมาอีกลำแม่มาโยงขวานี่บุกดีจริงๆนะครับนะโอ้ยถ้าคู่ต่อสู้ เขาบุกขนาดนี้เราจะรับเขาไหวหรือเปล่า เราต้องคอยชมกันต่อ จังหวะนี้ หมาอยู่ไม่ดีเอากลับมาช่วยกันก่อน เขากินโคนแล้วก็มากินกวกเข้าไปเอา โอ้เอาโคนยัดเข้ามากินมา กินเบี้ยเราเอาถอยมากลับมา ขุนจะไปไหน ขุนเราจะไปไหนโอ้โหขุนไปไม่ได้นะครับแต่ว่ายังมีตัวกันตัวรองนะยังเยอะอยู่ยังมีตัวช่วยกันอยู่ แต่นี้รู้สึกว่าเขาจะบุกเราหน้าดูนะครับ แต่ดูแล้วเราก็ต้องขยับนะโอ้แต่นี้เตรียมซ้อนเรือไม่ได้นะครับซ้อนเรือไม่ได้ฮะซ้อนเรือผมก็แย่สิครับแต่นี้ดูแล้วก็เอาเรือไปต่อเรือไว้ก่อนเอาออกไปลำนึงก่อนโอ้โหไม่ไหวนะครับเล่นบุกเราขนาดนี้นะ เราเป็น สีขาวเราต้องบุกสิครับแต่นี้ก็ซ้อนก็กินเรือกบเข้าไปเขากินเข้ามา เอาเรือออกมาบ้างนะ เพิ่งจะเติมน้ำมันเพิ่งจะวิ่งออกมาได้จังหวะนี้เขา โยกม้ามาโยกม้ามาโคนตัวนี้ลงสงสัยจะแรงนะครับแล้วเบี้ยก็ไม่มีตัวผูกด้วย ว่าแล้วก็เอาม้ากินโคนกุกเข้าไปก่อนโอ้โหเดี๋ยวโคนเลื้อยขึ้นมานี่ลำบากครับจังหวะนี้ จังหวะนี้จังหวะนี้ จังหวะนี้ก็ เอาโคนขึ้นไปโคนขึ้นไปรับเขาไว้โคนขึ้นไปรับเขาไว้ เดี๋ยวเราก็จะดันโคนขึ้นไปนะครับจะไปจี้ไล่ม้ากินม้า จังหวะนี้ก็ว่าแล้วนะดันโคนยัดเข้าไปอีก จี้เขาเข้าไว้อ้าวเขาแทงจี้โคน สวยได้นะครับแต้มนี้เราก็แทงจี้ม้าจี้โคนเหมือนกันอ้าวเขากินแบบนี้เราก็กินม้า กวบเข้าไปโอ้เขาหงายไม่ได้เราหงายได้ด้วยจังหวะนี้เขาใช้เรือ มากินเบี้ยเอาเรือพองไปทีนึงก่อน ขุนเข้ามาเรือดัดหลังอยู่แบบนี้แล้ว ดูให้ดีมีให้ดู มีแต้มไหมโอ้โหมีแต้มสวยงามเหมือนกัน แต้มนี้เรา มีแต้มจนนะครับเพื่อนๆโอ้โหได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าถ้าได้แล้วก็ว่ากันไปก่อนนะครับน่าจะมีแต้มจนด้วยนะเอามาไปผูกเบี้ยกันไปก่อนอ้าวเขายัดมาแบบนี้เราก็เอาเบี้ย แทง รุกเข้าไป แต้มนี้เขาต้องกินอย่างเดียวนะครับแล้วก็เอาเบี้ยกิน รุกเข้าไป จนสวยงาม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตามกันเยอะๆนะครับวันนี้ก็นะ ทำคลิปสั้นๆมาให้ FC ได้รับชมเพื่อให้หายคิดถึงนะครับ มีเวลามีโอกาส นำเสนอนะฮะจะทำคลิปมาให้ FC ได้รับชมกันทุกๆวันวันนี้ช่างยันขอตัวลาไปก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย